นะครับพาคุณผู้ชมครับไปรู้จักปูชนิดหนึ่งครับที่มีชื่อว่าปูทูลกระหม่อมครับเป็นปูน้ำจืดที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก และพบในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามเพียงที่เดียวในโลกนะครับ ไปทำความรู้จักปูชนิดนี้จากรายงานครับ
ปูทูลกระหม่อมหรือชื่อเดิมที่ชาวบ้านเรียกกันว่าปูแป้ง ลักษณะโดดเด่นมีสีสันสวยงาม กระดองมีสีม่วง ขาและก้ามมีสีส้ม ปลายขาและปลายก้ามมีสีขาวงาช้าง พฤติกรรมไม่ดุร้าย มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ และได้รับยกย่องว่าเป็นหนึ่งในปูน้ำจืดที่มีสีสันสวยงามชนิดหนึ่งของโลก อยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันธ์อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติและระบบนิเวศ ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร มีพื้นที่กว่า 300 ไร่
ตรงนี้ นะครับก็จะเป็นถิ่นฐานที่อยู่ของปูแป้ง ต่อมานะครับได้พระราชนามนะครับ จาก พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วิไลลักษณ์ นะครับพระยศขนาดนั้น ว่า เป็นปูทูลกระหม่อมต่อมาพื้นที่ดังกล่าวก็ได้มอบให้ทาง กรมอุทยาน นะครับแล้วก็ทางกรมทรัพย์ดูแล นะครับภายใต้เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันธ์นอกจากปูทูลกระหม่อมแล้วนะครับก็จะมี สัตว์ป่าหลายอย่างยังคงเหลืออยู่พืชพันธุ์ต่างๆสมุนไพรต่างๆก็ มากมายนะครับซึ่งในส่วนของ อำเภอเองนะครับแล้วก็จังหวัดมหาสารคามเองเราถือว่า ปูทูลกระหม่อมนะครับเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคาม นะครับเป็นมัสคอต นะครับซึ่งล่าสุดก็เป็น ชนะเลิศการประกวดนะครับก็จะเป็นมัสคอต น้องปูกลองนะ
ปูทูลกระหม่อมจะอาศัยอยู่ในรูบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำรอบป่าดูนลำพันธ์วิธีล่อให้ปูทูลกระหม่อมออกมาเจ้าหน้าที่จะใช้ยอดหญ้าแกว่งที่บริเวณปากรูปูให้เหมือนมีแมลงมาปูก็จะออกมาให้ชม ซึ่งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันธ์อยู่ในความรับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำหน้าที่ดูแลรักษาป่าประสานงานกับชุมชนในพื้นที่และให้บริการนักท่องเที่ยวที่เข้ามาศึกษาธรรมชาติและระบบนิเวศ นอกจากเป็นที่อยู่ของปูทูลกระหม่อมแล้วยังเป็นที่อยู่ของพืชพันธุ์สมุนไพรกว่า 200 ชนิด
นโยบายหลักๆก็คือให้เราดูแลรักษาป่า แล้วก็ประสานกับ ผู้นำชุมชนในการมีส่วนร่วมในการใช้พื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีบริการนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมปูทูลกระหม่อม และก็มีนักศึกษาเข้ามาท่องเที่ยวชมปูทูลกระหม่อม แล้วก็เข้ามาศึกษาธรรมชาติในป่าดูนลำพันธ์ของเรา เพราะว่าป่านี้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก นอกจากเป็นที่อยู่ของปูทูลกระหม่อมแล้ว ยังมีพันธุ์พืชรวมถึงพันธุ์พืชสมุนไพร 200 กว่าชนิดนะครับ ซึ่ง นักศึกษาที่มาเนี่ยได้ความรู้รวมทั้งปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
การอนุรักษ์พื้นที่ป่าดูนลำพันโดยคนในชุมชนได้เห็นความสำคัญเข้ามามีส่วนร่วมช่วยกันดูแลพื้นที่ป่าไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าและเฝ้าระวังไฟป่าจนเกิดความผูกพันและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ทำให้พื้นที่ป่าแห่งนี้ยังคงความอุดมสมบูรณ์
ในชุมชนแห่งนี้ย้อนในอดีตก็คือ เราจะมีชาวบ้านโดยเฉพาะยิ่งบ้านนาเชือก จะมีผู้ที่มาดูรักษา ป่า รักษาไฟป่ารักษาป่าปูทูลกระหม่อมเนี่ยเราจะจัดเวรยามกันวันละ15คน นะครับ แบ่งผู้ที่รับผิดชอบอยู่โซนไหนโซนไหนบ้างนะเข้ามานะครับว่า คนที่มาลักลอบตัดไม้ทำลายป่าหรือว่าพวกที่มาลักขโมยปูทูลกระหม่อมออกไปขายให้กับนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลเจ้าหน้าที่ก็คือชาวบ้านนะครับ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติและระบบนิเวศของป่าดุลลำพันธ์แห่งนี้มีความหลากหลายทางชีวภาพสภาพป่าเป็นป่าพรุน้ำจืดและป่าเบญจพรรณเป็นแหล่งอาศัยของปูทูลกระหม่อมปูป่าที่มีสีสันสวยงามและมีเพียงแห่งเดียวในโลก และอำเภอนาเชือกยังเป็นแหล่งผลิตผ้าไหมที่สำคัญได้นำเอาปูทูลกระหม่อมไปพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมลวดลายปูทูลกระหม่อมอัตลักษณ์ของอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามอีกด้วย
หนักถึง ความสำคัญของพื้นที่เพราะว่าเราเป็นที่อยู่ของปูทูลกระหม่อมไม่มีใครกล้าเข้ามาบุกรุก